กักตัว 14 วัน หนีโควิด-19 อย่างไร ให้ปลอดภัยทั้งตัวเองและคนรอบข้าง ทางเราจะทำคลิปสิทธิประโยชน์ที่พี่พึงได้แต่พี่ไม่รู้ มาให้พี่ชมในทุกๆวัน ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อพี่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ วันนี้จะมาบอก 9 วิธีปฏิบัติกักตัว 14 วัน หนีโควิด-19 คุมไว้ณที่พักอาศัยและแนวทางปฏิบัติ ซึ่งผู้ที่จะต้องกักตัวมีวิธีทำดังนี้ 1. หลีกเลี่ยงใกล้ชิดผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ป่วยและผู้สูงอายุ 2. หยุดเรียนหรือทำงาน รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ 3. ปิดปากและจมูกด้วยทิชชู่ทุกครั้งที่ไอ จาม หากไม่มีทิชชู่ให้ใช้ต้นแขนด้านใน หรือข้อศอกตัวเองแทน สิ่งสำคัญคือ ห้ามไอ จาม ใส่ฝ่ามือตัวเอง 4. ห้ามกินอาหารและใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่น รวมถึงควรแยกของใช้ตัวเอง ไม่ใช้รวมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดตัว หมอน ผ้าห่ม แก้วน้ำ เป็นต้น 5. สวมหน้ากากอนามัย และอยู่ห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร 6. แยกห้องนอน 7. ทำความสะอาดที่พักและของใช้ 8. ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ และ 9. ทิ้งหน้ากากอนามัยหรือกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วให้ถูกวิธี นั่นก็คือทิ้งในถุงพลาสติก ปิดถุงให้สนิท มิดชิดก่อนลงถังขยะ และล้างมือด้วยน้ำสบู่ ราว 15-20 วินาที หรือแอลกอฮอล์ 70% ขึ้นไป แต่สิ่งสำคัญที่จะต้องทำด้วยก็คือ สังเกตอาการของตัวเอง โดยการวัดอุณหภูมิร่างกายทุกวัน ซึ่งควรจดบันทึกไว้เป็นประจำทุกวันด้วย หากมีไข้เกิน 37.5 องศาเซลเซียส ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ และหายใจเหนื่อยหอบ หรือมีอาการป่วยอย่างใดอย่างหนึ่ง จากที่กล่าวมานั้น ควรพบแพทย์ทันที และแจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่อ หรือหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ที่ทราบ ดูจบแล้วช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไป เราจะมาอัปเดตเก็บความรู้ดีๆ ที่พี่ยังไม่รู้มาให้ดูในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ